การเปิดร้านเสริมสวยใหม่คือโอกาสที่ทุกคนจะได้เฉลิมฉลอง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม อาหารน้องเป็ดลาลาแฟนๆ ของฉัน แม่คะลูกรักกดอะไรขึ้นเหรอลูกฮะเด็กคนนั้นเอาน้องเป็ดตัวสุดท้ายไปค่ะ โอ้ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะจ้าลูกจ๋าเดี๋ยวจะเรียกลิเลียนมา เพราะว่าเธอคือผู้วิเศษจ้าลาลาแฟนๆเหรอ ก็น่าจะช่วยได้อยู่นะ อ่ะนี่ไงเสร็จละ เริ่มจากทาเล็บปลอมให้เป็นสีเหลือง แล้วติดโบไหมพรมลงไป หยดเจลทาเล็บสองจุด แล้วอบให้แห้ง จากนั้นทาเจลทาเล็บสีชมพูทับ โรยเศษกำมะหยี่ลงไป วาดดวงตาและปาก แล้วอบด้วยเครื่องอบเล็บแสง ยู วี ติดห่วงโลหะเพื่อทำเป็นแว่นตา ลาลาแฟนๆเหรอ ว้าวว้าว อุ้ยเจ๋งแป้งไปเลย ฉันได้น้องเป็ดมาแล้ว อุ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะเธอ ผมชอบมากเลยครับ เป็ดของหนูไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ ฮักกี้วักกี้จ๋า ยังไงยังไงเธอก็จับฉันไม่ได้หรอก เล่นอะไรอยู่เหรอจ้าหนูน้อยผมไม่เอานะ อย่าเล่นเกมสัตว์ประหลาดน่ากลัวน่ากลัวนี้สิ โอเคได้ ในเมื่อลูกชอบฮักกี้วักกี้มากขนาดนี้ แม่ก็มีวิธีแก้ไขอยู่ ทากาวบนเล็บปลอม แล้วติดผ้าขนสัตว์เทียมลงไป ตัดส่วนเกินออก ปั้นดินเบาให้เป็นปากและดวงตา ระบายตาให้เป็นสีดำ นี่ไงฮักกี้วักกี้ของลูกเสร็จแล้วจ้ะ จากนั้นก็ทำควิซี่มิชชี่ด้วยวิธีเดียวกันจ้า โอ้โห ควิซี่มิชชี่อยู่บนเล็บของหนู ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ ทีนี้ลูกก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เล่นเกมอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้าลิเลียม เธอมีอะไรพิเศษพิเศษสำหรับฉันบ้างไหมอ่ะ ฉันเบื่อเบื่อเล็บแบบเดิมๆแล้วอ่ะ ว้าว ฉันชอบเกม โอ เอ็กซ์ ฉันอยากจะได้เล็บแบบนี้ ได้ของหมูหมูอยู่แล้ว เธอจะเป็น O นะ ส่วนฉันจะเป็น X มา เรามาเล่นกันเลยมะ โอเค งั้น O เริ่มก่อนก็แล้วกัน ได้ แต่ว่า X ก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะจะบอกให้โอ๊ย สนุกจังเลยเนาะ เล่นกันอีกครั้งเถอะเนาะเนาะ ว้าว เล็บสวยจังเลย เทรนด์ใหม่ล่าสุดเลยนะนั่น อยากจะมีเล็บแบบนั้นบ้างจัง แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยเหรอ ลูกรักทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะฮะ แม่ขา มานี่เร็วเข้าค่ะเร็วๆ ดูนี่สิคะ แม่เคยเห็นเล็บแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ โธ่ลูกจ๋า ทำเล็บแบบนี้ง่ายมากๆเลยจ้าลูกจ๋า ไหนมาดูหน่อยซิว่าในกล่องของลูกมีอะไรบ้าง อุ้ยมีของสวยๆงามๆเยอะแยะเลยค่ะแม่ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจ้ะลูกจ๋า ทาน้ำยาเคลือบเล็บบนเล็บปลอม โรยกลิตเตอร์สีสันและรูปร่างต่างๆลงไป ทายาทาเล็บเคลือบทับอีกที ทำออกมาหลายๆแบบเลยนะ ติดของตกแต่งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ขาจ้าด้วยความยินดีจ้าหนูน้อยทีนี้ก็ถ่ายคลิป ติ๊กต็อก ได้แล้วค่ะแม่ขา ว้าเบื่อจังเลย ไม่นะเธอกัดเล็บทำไมกันน่ะฮะ หยุดเลยหยุดการกัดเล็บมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะเธอมามามากับฉันสิฉันจะทำเล็บที่จะช่วยทำให้เธอเลิกนิสัยไม่ดีนี้ซะ ว้าวเจ๋งวาดรูปซอมบี้น่ากลัวบนเล็บสีเขียว วาดรูปเลือดหยดบนเล็บสีเบน ไม่มีใครอยากจะกัดซอมบี้หรอกเนาะ ขอบใจมากนะเธอจ้าด้วยความยินดีจ้ะ เจ้าชายและเจ้าหญิงกลับไปที่ปราสาทและทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์ จบบริบูรณ์แล้วจ้าฝันดีนะจ้าหนูนะของแม่ เอ้ยมืดมืดจังแม่แม่คะ ลูกรักมีอะไรเหรอจ๊ะหนูไม่อยากจะนอนในความมืดค่ะมมันน่ากลัวนี่จ้าเราแก้ปัญหานี้ได้นะจ๊ะลูกแม่จะทำเล็บแบบร้านเสริมสวยให้ลูกนะจ๊ะ นี่ไงเสร็จแล้วว้าวทาเจลทาเล็บบนเล็บสีฟ้า จากนั้นเติมสีเรืองแสงในความมืดลงไป นำไปอบให้แห้งด้วยเครื่องอบเล็บแสง ยู วี แล้วทาน้ำยาเคลือบเล็บ เอาล่ะเดี๋ยวแม่จะลองปิดไฟดูนะจ๊ะ ว้าวมันเรืองแสงจริงๆด้วยอ่ะหนูไม่กลัวความมืดแล้วค่ะแม่ ระหว่างที่แม่ทำอาหารลูกออกไปซื้อของนะจ๊ะ ซื้อนมซีเรียลกล้วยแล้วก็นูเทลล่าด้วยนะจ๊ะลูก แม่ขาแม่พูดอีกครั้งได้ไหมคะ นมกล้วยซีเรียลหนูจำได้ไหมจ๊ะค่ะได้ค่ะ อ้อแล้วก็อย่าลืมเงินทอนด้วยนะจ๊ะลูก เอ๊ะกลับมาแล้วเหรอเนี่ย แม่ขาหนูลืมว่าจะต้องซื้ออะไรบ้าง แม่ว่าเราจะต้องมีรายการของที่จะต้องซื้อแล้วจ้ะลูกจ๋า เดี๋ยวแม่ทำให้นะ ทายาเคลือบเล็บบนรูปภาพแต่ละอย่างแล้วทิ้งให้แข็งตัว จากนั้นตัดออกมาแล้วนำไปแช่น้ำ เอากระดาษด้านหลังออกเหลือไว้แต่รูปภาพนะ ทายาเคลือบเล็บแล้วติดรูปภาพลงไป จากนั้นทาน้ำยาเคลือบทับอีกที ซีเรียลแล้วก็อะไรอีกนะ ว้าวหนูจะต้องหยิบนูเทลล่าค่ะพี่ครับได้เลยครับก็อยู่ตรงนั้นไง ครบละ นี่จ้าของของหนูนี่เงินค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาเอาเอาเงินทอนไปด้วยสิครับ โอ้โหสุดยอดไม่มีใครอยู่นี่นา ฮ่าฮ่านี่พี่พยายามจะปล้นร้านของเราเหรอคะเอาปืนมานี่แล้วพี่ก็ไปนั่งซะ พี่โจรโชคดีแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่ามือโปรกำลังจะทำเล็บให้พี่แล้วค่ะ <laughs> ว้าว ขอบใจมากนะน้องเอ้ยเดี๋ยวสิคะพี่ลืมจ่ายเงินหนูนี่ครับครับได้เลยครับอันนี้หวังว่าจะพอนะครับ เดี๋ยวพี่กลับมาแป๊บนึง อุ๊ยวันนี้หนูโชคดีจริงๆเลยอะ รับรองเธอไม่ผิดหวังหรอกนะเด็กคนนี้เป็นช่างทำเล็บที่เก่งกาจที่สุดในสามโลกเลยนะหุยจริงด้วยคุณสุดยอดไปเลยน้องเอ๋ย อีกประเดี๋ยวเดียวน้องก็หายปวดฟันแล้วนี่คือรางวัลสำหรับความกล้าหาญนะแล้วเจอกันใหม่นะครับเอาเอ้ย เอานี่ลูกพูดไม่ได้เหรอจ๊ะเดี๋ยวจะกินโอ๊ตมิลไหมเอาหรือไม่เอาอ่าแม่เข้าใจละอืมแม่นึกออกแล้ว แม่จะทำเล็บอีโมจิให้กับลูกนะจ๊ะโอเคไหม ทาเล็บปลอมให้เป็นสีสันต่างๆ ใช้ยางลบดินสอพิมพ์วงกลมสีเหลืองลงไปแล้วใช้แปรงตกแต่งให้ได้รูปวาดหน้าตาอีโมจิต่างๆ
Wow!
เอาละจ้ะหนูน้อยจ้าจ๋าลองบอกแม่มาสิว่าลูกอยากจะกินโอ๊ตมิลหรือเปล่าไม่อยากอ่าแล้วกล้วยล่ะ อยากเหรอเยี่ยมมากเลยจ้ะหนูน้อย หวัดดีจ้าหนูน้อยพี่อยากจะได้เล็บเพชรนะจ๊ะ พี่ก็จ่ายเงินมาก่อนสิคะวางเล็บปลอมบนถุงซิปล็อก ทาเจลทาเล็บหนาๆแล้ววางพลาสติกถนอมอาหารลงไปเกลี่ยให้พลาสติกติดทั่วเล็บ แล้วอบให้แห้งด้วยเครื่องอบเล็บแสง ยู วี เอาพลาสติกและถุงออก ตัดเจลส่วนเกินทิ้งไป แล้วทาเจลเคลือบทับเล็บอีกที อุ๊ยอ๋อแต่ว่าพี่มีแค่สองดอลลาร์เองอ่ะ งั้นพี่ก็เอาเล็บกระดาษแข็งไปก็แล้วกันเนาะ เอ่อเอ่อกระดาษแข็งจ้ะก็ได้จ้ะนี่ไงคะเสร็จละเออโอ้โอ้จ้าขอบใจมากนะมังแล้วเจอกันใหม่นะคะพี่ขา หวัดดีจ้ะเธอหวัดดีจ้ะช่วยทำเล็บให้ฉันหน่อยได้ไหมได้ได้เลย ฉันมียาทาเล็บเจ๋งๆด้วยนะ ว้าวนี่ไงฉันทำเล็บให้เธอเสร็จแล้ว โอ้โหขอบใจมากนะเด็กๆจ๋าอากาศข้างนอกเย็นมากเลยนะไปไปไปปิดหน้าต่างหน่อยจ้าค่ะได้ค่ะ โอ้โห ยาทาเล็บเจอความเย็นแล้วมันเปลี่ยนสีด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะเธอจ๋า สวัสดีจ้าลิเลียมฉันมีเรื่องเมาท์มอยเยอะแยะเลยแต่ว่าขอทำเล็บก่อนนะ เธอลองคิดดูสิเที่ยวบินถูกยกเลิกฉันก็เลยขอให้พวกเขายกเลิกการประชุมแต่พวกเขาบอกว่ายกเลิกไม่ได้โอเคฉันนั่งรถไฟไปก็ได้แต่ว่ามันใช้เวลาต้องแปดชั่วโมงแน่โอ้โอยยาทาเล็บของฉันหกหมดเลยฉันฉันโกรธแล้วนะเฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยใช้เล็บช่วยคลายความเครียดและที่สำคัญนะมันเงียบสงบดีมากๆเลยล่ะ อุ๊ยขอบใจมากนะจ้าเพื่อนรักเพื่อนเลิฟจ้าด้วยความยินดีจ้าเธอ ฉันก็ควรจะทำเล็บให้ตัวเองบ้างแล้วนะเนี่ยโอ้ไม่สิยาทาเล็บเกือบหมดแล้วอ่ะหวังว่าคงจะพออยู่นะเนี่ย
Hah?
เงาทาได้แค่สองเล็บเองอะ
Hah?
ถุงมือเหรออุ้ยก็ไม่เลวนี่ ฉันจะตัดตรงนี้แค่นี้เล็บของฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้านทำเล็บเป็นสถานที่ที่เหมือนกับมีเวทมนต์เลยล่ะ